มาดูความคืบหน้าคดีแอมนะคะที่ใช้ไซยาไนด์ฆาตกรรมเหยื่อ สิบห้า คดี ผู้เสียชีวิตเนี่ย สิบสี่ คนรอดชีวิต หนึ่ง คนนะคะ อย่างที่เมื่อสักครู่ทิ้งท้ายไว้ว่าตำรวจเนี่ยก็เตรียมที่จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม แปดสิบ ข้อหานะคะ เพราะฉะนั้นจะถือว่าเป็นผู้ต้องหาที่ถูกแจ้งข้อหามากที่สุดในประวัติศาสตร์คดีอาญาของไทยค่ะโดยขณะนี้นะคะชุดคลี่คลายคดีก็ได้รวบรวมหลักฐานจากหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการเงินหรือว่าผลทางนิติวิทยาศาสตร์เข้ามารวมในสำนวน จนเริ่มมีความชัดเจนในทางคดีมากขึ้น หลังจากนี้จะมีการเตรียมแจ้งข้อหากับแอมเพิ่มเติมคดีละ สามถึงห้า ข้อหา เพราะฉะนั้นรวมๆเนี่ยเกือบ แปดสิบ ข้อหานะคะ เพราะว่าเหยื่อเนี่ย สิบห้า คน สิบสี่ เสียชีวิตรอดหนึ่งนะคะ แล้วในแต่ละคดีเนี่ยจะโดน สามถึงห้า ข้อหา ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเบื้องต้นตามหลักฐานที่ชัดเจนแล้วก็จะทยอยแจ้ง สี่สิบ ข้อหาภายในสัปดาห์นี้ค่ะ ส่วนที่เหลือยังรอหลักฐานในส่วนอื่นที่จะนำมาประกอบให้สมบูรณ์ก่อน ก็เดี๋ยวจะมีการแจ้งในภายหลังอีก สี่สิบ ข้อหาด้วยกันค่ะ